คือนั่งคิดอยู่ตั้งนานครับ ว่ากูควรมีส่วนร่วมกับเรื่องนี้จริงเหรอวะ คุณผู้ฟังลองนึกดูดีๆครับ เราจะหาประเทศไหนบนโลกได้อีกวะที่พูดเรื่องไข่เจียวได้ยาวนานเป็นอาทิตย์เท่าประเทศเรา เท้าความเล่าแบบสั้นสุดๆครับ ซึ่งเอาจริงๆ เรื่องมันก็ไม่ควรจะยาวด้วย คุณพิชชี่นะครับไปทานร้านอาหารเจ๊ไฝครับ สั่งไข่เจียวปูมาราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับ แต่บิลเก็บออกมา สี่พัน บาทครับคุณผู้ฟัง ซึ่งเธอก็รู้สึกว่ามันไม่ได้เป็นธรรมกับผู้บริโภคครับ เพราะราคามันไม่ตรงกับที่แจ้งไว้ในเมนู ทางร้านก็ชี้แจงประมาณว่าก็เห็นว่ามีลูกค้าประจำบนโต๊ะนี้ครับ ก็เลยทำแบบพิเศษมาให้โดยไม่ได้ถามหรือไม่ได้แจ้งให้ทราบก่อน ชาวเน็ตเขาก็งงครับ บนโลกนี้กูซื้อกล่องสุ่มแล้ว กูสั่งอาหารกูต้องสุ่มราคาอีกแล้ววะ เรื่องมันก็ควรจะเป็นประเด็นการที่ร้านอาหารคิดราคาไม่ตรงกับป้ายถูกไหมครับคุณผู้ฟัง แล้วก็ไม่ได้ทำความเข้าใจหรือแจ้งให้ลูกค้าทราบมาก่อน มันก็น่าจะจบลงตรงนี้ใช่ไหมครับ แต่อยู่ๆก็มีคนดังออกมาแสดงความเห็นว่า ชอบไข่เจียวปูร้านเจ๊ไฝมากครับ คุณภาพคือสมราคาที่สุดครับ คนที่เป็นลูกค้าประจำก็จะรู้อยู่แล้ว ถ้ามันเป็นโต๊ะปกติก็พอจะเข้าใจอยู่นะ ก็คือประมาณว่าราคานี้มันสำหรับ วี วี ไอ พี ครับ คนกินไม่ได้บ่น คนบ่นไม่ได้กิน ชาวเน็ตก็มาคอมเมนต์ทันทีครับ เออพี่ครับไอ้เรื่องนี้มันเกิดจากคนที่ไปกินแล้วบ่นครับ คือพี่จะกินหรือพี่จะเชียร์ก็ไม่มีใครว่าพี่ครับ เขากำลังคุยกันเรื่องราคามีการแจ้งลูกค้ากันก่อนหรือเปล่า ความเห็นอีกท่านหนึ่งนี่หนักกว่าเดิมครับ ต้องยกย่องเจ๊ไฝด้วยซ้ำที่ทำให้ไข่เจียวมีมูลค่าสูงขนาดนี้ ด้วย branding ที่แข็งแกร่ง เขาไม่ได้บังคับให้คุณมากินนะ แล้วทิ้งประโยคด้วยอารมณ์ประมาณคำคมครับ แกสร้างทางเลือกที่มีมูลค่า ส่วนคนที่สร้างดราม่าได้แค่ engagement ซึ่งชาวเน็ตเขาก็ตอบกลับไปครับ ไอ้เรื่องที่มันเกิดขึ้นนะครับ ก็เพราะว่าเจ้าของโพสต์ครับ เจอทางเลือกที่ไม่ได้เลือกนี่แหละครับพี่ อันนี้ก็พีครับ ไม่ได้เข้าข้างเจ๊ไฝนะ โอมากาเสะเนี่ย ไม่เห็นจะเขียนราคาเลย ไม่เห็นมีใครไปฟ้องเลย ที่แม่ค้าคนไทยเนี่ย ฟ้องกันดีดี พอชาวเน็ตรู้เข้า ก็ไปช่วยกันแปะราคาโอมากาเสะกันเพียบเลยครับตอนนั้น แล้วก็อธิบายว่า ไอ้ที่ราคาบางครั้งมันคลาดเคลื่อนครับ เพราะว่าราคาต้นทุนวัตถุดิบมันแปรผันครับ แต่ถึงยังไงเขาก็แจ้งให้ทราบก่อนครับ ฟังมาถึงตอนนี้คุณผู้ฟังก็คงคิดประมาณว่า เออ กูคงไม่เจอเรื่องอีหยังว่าอะไรแบบนี้อีกแล้วใช่ไหมครับ แค่นี้กูก็ถอนหายใจแทบจะหมดปอดอยู่แล้ว ไม่ทันไรครับ คนขายปูให้เจ๊ไฝออกมาโพสต์ครับ คือไม่รู้แกออกมาให้ความเห็นเพื่อลดแรงเสียดทานหรือยังไงผมก็ไม่ทราบครับ แต่แกออกมาขอโทษเจ๊ไฝครับ ที่ขายปูให้แพง เพราะว่าปูคุณภาพสูง มันก็เลยมีคอมเมนต์ออกมาถามครับ เออพี่ครับพี่ครับ แล้วร้านอื่นใช้ปูคุณภาพไม่ดีเหรอครับ บางคอมเมนต์ก็แนะนำครับ เออพี่ครับอย่าเพิ่งจับปูครับ มาจับประเด็นก่อนครับ คือบางคอมเมนต์ก็ยอมใจคนไทยจริงๆครับ ไหนๆพ่อค้าปูก็ออกมาแล้วครับ พ่อค้าผักเจ๊ไฝมาด้วยไหมครับผม คือเขาก็คงอยากรู้แหละว่าผัดผักในจานยังไงวะให้ได้จานละหกร้อยบาท ด้วยการให้เหตุผลเหล่านี้มันเป็นไปได้หรือเปล่าครับที่ทำให้ประเทศไทยคุยกันเรื่องไข่เจียวได้ทั้งอาทิตย์แบบนี้ ผมมองว่าคนไทยเนี่ยมันช็อกเพราะว่าคนที่มาให้ความเห็นครับบางคนมีชื่อเสียงในวงการอาหารบางคนอยู่ในแวดวงการเมือง ที่ต้องจับประเด็นสนทนาต้องใช้ logical thinking สูงมากๆครับแล้วมันไปผิดฝาผิดตัวอย่างนี้ได้ยังไง บางคนก็เป็นพิธีกรชื่อดังด้วยครับเรื่องนี้ก็ไปถึงกรมการค้าภายในครับ ในประเด็นที่ทางร้านคิดราคาไม่ตรงกับเมนูที่แจ้งเอาไว้ครับซึ่งก็โดนปรับไปตามระเบียบครับ สองพัน บาทชาวเน็ตบางท่านก็หวังดีครับออกมาคำนวณให้ เมนู หนึ่งพันห้าร้อย บาทได้ตังค์มา สี่พัน บาทโดนปรับไป สองพัน บาทยังกำไรตั้งห้าร้อยบาทนะ ก็เขาบอกอยู่ว่าจานนี้มันพิเศษ แล้วเหมือนมีการแตกประเด็นจากหน่วยงานครับให้มีการชี้แจงต้นทุนตลอดจนค่าใช้จ่ายครับว่าราคาแบบนี้ครับมันได้สัดได้ส่วนหรือเปล่า ผมมองว่าเรื่องต้นทุนอาหารกับราคาเนี่ยพูดยากครับเพราะว่ามันคนละมักกะโรนีกันกับสิทธิที่ควรทราบ คุณผู้ฟังร้านกาแฟที่ใช้วัตถุดิบใกล้เคียงกันแต่ราคาต่างกันผมว่าสามารถทำได้ ร้านอาหารที่ทำเมนูวัตถุดิบเดียวกันแต่ตั้งราคาต่างกันก็สามารถทำได้เหมือนกันครับ อย่างช่างฝีมือต่างๆแม้แต่สีน้ำ หลอดเดียวกันยี่ห้อเดียวกันครับต้นทุนเดียวกันแท้ๆครับพอมันเป็นรูปศิลปะจากอาจารย์เฉลิมชัยหรือแวนโก๊ะขายต่างกันเป็นพันล้านก็ทำได้ครับ คือการสร้างมูลค่ากับความพึงพอใจที่จะซื้อครับมันเป็นคนละเรื่องกับเรื่องสิทธิในการแจ้งให้ทราบเลย มันก็เลยมีการแตกประเด็นออกมาอีกเรื่องหนึ่งครับคุณผู้ฟังก็คือการกินอาหารเพื่อแสดงสถานะทางสังคมครับโชว์วิถีชีวิตเป็นไลฟ์สไตล์เลยทำนองนี้ครับหรือที่ฝรั่งเรียกว่า social status ในโซเชียลก็เลยมีคนพูดประเด็นเรื่อง conspicuous consumption ขึ้นมาครับคุณผู้ฟัง ก็คือการบริโภคเพื่อโอ้อวดเป็นการซื้อสินค้าซื้อบริการที่มีราคาแพงครับเพื่อแสดงสถานะทางสังคมครับหรืออาจจะเช็คอินบางร้านแบบของมันต้องมีครับของมันต้องลองเลยทำนองเนี้ย เอาจริงๆความฝันก็เคยอยากใช้ชีวิตแบบคนรวยบ้างครับคุณผู้ฟัง แบบเดินเข้าไปในร้านแล้วชี้อันนั้นอันนี้โดยไม่ต้องดูราคาเลยทำนองนี้ครับ แล้วพอแม่ได้ยินครับเขาก็ทำตามความฝันของผมครับโดยการพาไปร้านทุกอย่างยี่สิบบาทหน้าบิ๊กซี ไอ้เรื่องการกินเพื่อแสดงสถานะคนก็สามารถแสดงความเห็นได้ครับแล้วเรื่องแบบนี้มันก็สามารถทำได้ครับคนจะได้ไปสู้กันในมุมที่ว่าการแข่งขันมันมีร้านที่บริการดีกว่านี้อร่อยกว่านี้ราคาสมเหตุสมผลหรือถูกกว่านี้อีกไหมอะไรทำนองเนี้ย ไข่เจียวปูร้านนี้ดีกว่านะปูร้านนี้เปิดเพลงคลาสสิกให้ฟัง ผัดผักร้านนี้ปลูกจากดินหิมาลัยแต่ราคาไม่ถึงหกร้อยบาท คือถ้ามองว่าร้านไหนร้านหนึ่งมัน overrate ครับมันจะได้มีการแข่งขันมีการเปรียบเทียบกันครับเดี๋ยวมันก็จะเกิดจุดดุลยภาพเอาเองนะส่วนบางท่านที่เป็นลูกค้าประจำเขาก็มองว่ามันคุ้มที่จะจ่ายไปครับการันตีด้วยมิชลินสตาร์ แล้วก็มีเพจหนึ่งครับให้ความเห็นในมุมมิชลินสตาร์ในบ้านเราว่า เออจริงๆมันน่าจะเพิ่มร้านที่ได้มิชลินสตาร์ในหมวดสตรีทฟู้ดเข้ามาอีกนะ คือเขาไม่แน่ใจครับว่ามิชลินมองจากอะไรครับวัตถุดิบรสฝีมือหรือราคาครับเขามั่นใจว่ามันมีร้านวัตถุดิบดีฝีมือดีอีกเยอะมากครับที่พร้อมจะให้ดาว มาว่าแล้วงั้นเรามาพูดเรื่องการการันตีความอร่อยบนโลกของเราดีกว่าครับคุณผู้ฟัง บนโลกนี้อยู่ๆมันมีผู้เชี่ยวชาญมาให้คะแนนว่าร้านนี้อร่อยร้านนี้ไม่อร่อยได้ยังไงกันวะ คือหลายคนก็สงสัยครับว่าเออพี่ครับไอ้มิชลินนี่ยี่ห้อยางรถยนต์ไม่ใช่เหรอครับ แล้วตกลงมันคือมิชลินเดียวกันไหมครับ แล้วไอ้ยางรถยนต์มันมาให้คะแนนร้านอาหารได้ยังไงกันครับซึ่งคุณเข้าใจถูกแล้วครับมันเป็นมิชลินเดียวกับยางรถยนต์นี่แหละครับ แต่ผมอยากให้คุณผู้ฟังลองนึกย้อนไปในอดีตครับ สมัยที่การกินอาหารของคนยุคก่อนอาจจะไม่สุนทรีหรือรับประทานเพื่อความบันเทิงครับเท่ากับยุคที่เราอยู่นึกภาพสมัยที่โลกมันยังไม่ไร้พรมแดนครับคุณผู้ฟังวัตถุดิบนำเข้าก็มีข้อจำกัดสมัยที่การกินเพื่อยังชีพเป็นหลักมากกว่าความสุนทรีใช้วิธีทำอาหารจากภายในประเทศเป็นส่วนใหญ่ คือยุคก่อนถ้ามีอาหารนำเข้ามาก็จะหวือหวาฮือฮาเป็นพิเศษมากกว่ายุคนี้ครับคุณผู้ฟัง คนที่เข้าถึงได้ก็คือชนชั้นสูงหรือผู้มีฐานะครับ อาหารที่แปลกใหม่อย่างผลไม้สมัยก่อนยังปลูกเองไม่ได้การขนส่งยังไม่สะดวกเท่ายุคนี้การนำเข้ามาก็ยากมากๆพอโลกเข้าสู่ช่วงยุคทุนนิยมครับ เริ่มต้องออกไปทำงานเริ่มมีชนชั้นกลางครับการกินข้าวนอกบ้านก็มีทางเลือกที่เพิ่มขึ้นครับ มนุษย์เราก็สามารถหาความสุขได้จากการกินเช่นกันครับกินเพื่อความบันเทิงเพื่อสันทนาการเพื่อสัมผัสประสบการณ์ใหม่ๆเปิดปุ่มรับรสชาติใหม่ๆให้กับชีวิตฮะ มิชลินก็เช่นกันครับคุณผู้ฟังไม่ได้เกี่ยวกับอาหารเลย เป็นบริษัทผลิตยางรถยนต์ครับ ถูกต้องตามที่ทุกคนเข้าใจเลย แต่เขามีโปรเจกต์ที่จะกระตุ้นให้คนหันมาขับรถเดินทางท่องเที่ยวให้มากขึ้นครับคำถามคือแล้วอะไรที่จะกระตุ้นให้คนยอมขับรถออกมาเปิดรับประสบการณ์ใหม่ๆได้ล่ะ มันก็ต้องมีแรงจูงใจสำหรับผู้เดินทางใช่ไหมครับคุณผู้ฟัง มันก็เลยมีการทำแผนที่รีวิวโรงแรมรีวิวร้านอาหารจากคู่มือ guideline มิชลินก็เริ่มใช้ระบบให้ดาวครับเพื่อจัดลำดับร้านอาหารที่แนะนำมีผู้ตรวจสอบอาหารมีนักชิมเขาก็ไปชิมอาหารตามร้านต่างๆครับคุณผู้ฟังไปทั่วโลกเลยเป็นการการันตีความอร่อยว่าถ้าพี่ขับรถไปแถวนั้นพี่จะไม่ผิดหวังมันจึงเป็นที่มาของมิชลินสตาร์มิชลินไกด์ อย่างถ้าเป็นรุ่นคุณพ่อคุณแม่เราครับก็จะมีกูรูด้านร้านอาหารครับที่คุณอาจจะคุ้นๆตามร้านเก่าแก่ในทั่วกรุงเทพวันนี้ได้รางวัลจากเชลชวนชิมนะเด็กรุ่นหลังก็สงสัยว่าไอเชลนี่มันปั๊มน้ำมันไม่ใช่เหรอวะ แล้วทำไมมันการันตีความอร่อยร้านอาหารในประเทศไทยได้ ซึ่งทุกคนก็เข้าใจถูกอีกแล้วครับ บริษัทเชลเป็นบริษัทเกี่ยวกับพลังงานครับไม่ได้เกี่ยวกับร้านอาหารเลยครับ แต่นอกจากธุรกิจน้ำมันก็ยังมีธุรกิจแก๊สธุรกิจก๊าซหุงต้มด้วย แต่ทีนี้คนสมัยก่อนครับเวลาทำอาหารก็ยังนิยมใช้เตาถ่านในการปรุงอาหารอยู่ แล้วอยู่ๆมีนวัตกรรมอะไรขึ้นมาครับเป็นถังกลมๆแล้วมีคนมาบอกว่าพี่ใช้ถังแก๊สอันนี้สะดวกกว่าเยอะเลย เวลาที่เราเจออะไรแปลกใหม่มันก็น่ากลัวเป็นธรรมดาใช่ไหมครับคุณผู้ฟัง ไอ้คนทำอาหารก็เสียวๆว่าเฮ้ยมันจะปลอดภัยไหมวะไอ้คนกินอาหารก็เสียวๆว่านี่นั่งกินอยู่แล้วมันจะระเบิดหรือเปล่า ก็เลยเกิดการสร้างแรงจูงใจในการที่จะเปลี่ยนพฤติกรรมของมนุษย์ครับเลยเกิดโปรเจกต์ที่เรียกว่าเชลชวนชิมเกิดขึ้นครับ มีคอลัมนิสต์อย่างหม่อมถนัดศรีที่ตระเวนชิมตามร้านอาหารต่างๆแล้วการันตีว่าร้านนี้อร่อย ทั้งเชลชวนชิมทั้งมิชลินสตาร์ก็เลยเป็นสัญลักษณ์รับรองความอร่อย สิ่งที่เรียกว่าการการันตีความอร่อยก็เลยเกิดขึ้นเรื่อยมาในประเทศของเราครับคุณผู้ฟัง ร้านนี้การันตีอร่อยโดยแม่ช้อยนางรำเปิดพิสดาร ร้านนี้การันตีอร่อยด้วยโคคุณหลีด ร้านนี้การันตีด้วยหมึกแดง ร้านนี้การันตีด้วยครัวคุณต๋อย แล้วมันก็เกิดคอนเทนต์แบบสุดขั้วครับ ก็คือมีอินฟูที่ไปชิมร้านอาหารต่างๆ แล้วพูดแรงๆในทางลบ ไม่เห็นจะคุ้มเลย รสชาติแย่มาก ราคาแพงไม่คุ้ม แล้วปิดท้ายคอนเทนต์ตัวเองด้วยคำว่า มันเป็นความเห็นส่วนตัว เป็นผู้บริโภคคนหนึ่ง ซึ่งคอนเทนต์ในเชิงกระตุ้นอารมณ์มันสามารถเพิ่มความสนใจให้ผู้คนได้จริงๆแหละครับ แต่บางคนมันก็มองว่าเอ๊ะลองไปกินตามแล้วมันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะ แล้วคุณมีผู้ติดตามเยอะขนาดนี้มันก็มีอิทธิพลทางความคิดได้เหมือนกันนะ เหมือนเป็นการเอาเข้าไปแขวนและถูกตัดสินจากรสสัมผัสความชอบของตัวเองเลย ที่ผมพยายามจะบอกคุณผู้ฟังก็คือไอ้เรื่องการการันตีความอร่อยและไม่อร่อยไม่ว่าจะมาจากผู้เชี่ยวชาญหรือคนดังครับ สิ่งนี้เราเรียกว่า truth by authority ครับ คือการเชื่อว่าอร่อยหรือไม่อร่อย จากบุคคลที่มีอิทธิพลทางความคิด เป็นความจริงเชิงอำนาจแบบหนึ่งครับ แล้วโลกของเรายุคนี้ครับ มันมีอาหารที่หลากหลาย การเข้าถึงที่ง่ายกว่าเดิมมากๆครับ มีแอปพลิเคชันมากมายที่มาส่งถึงหน้าบ้านเลย ร้านอาหารแนวเดียวกันก็เปิดมากมายเต็มไปหมดเลยครับ คือถ้าเราเชื่อเพียงเพราะว่ามีคนดังบอกว่าร้านนี้อร่อย ร้านนี้ไม่อร่อย มันก็จะมีคนที่โทษตัวเองครับว่าเออลิ้นเราอาจจะไม่ถึงเอง หรือกินอาหารไม่เป็น ซึ่งจริงๆแล้วครับ ความอร่อยของแต่ละคนนะมันเป็นปัจเจกเป็นความชอบส่วนบุคคลครับ เพราะฉะนั้นก็อย่าไปซีเรียสกับเรื่องแบบนี้มากครับไอ้เรื่องการันตีจากคนใดคนหนึ่งเราชอบก็บอกว่าชอบ เราไม่ชอบเราก็บอกว่าไม่ชอบครับ มาที่ประเด็นหลักของเราดีกว่าครับคุณผู้ฟัง ก็คือเรื่องการแจ้งราคาอาหารในเมนูที่ไม่ตรงกับราคาครับ ทำไมมันมีความพยายามทำให้มันเป็นเรื่องปกติได้ยังไงวะ ทั้งๆที่มันเป็นเรื่องพื้นฐานในการคุ้มครองผู้บริโภคด้วยซ้ำไปครับ มันเป็นด่านแรกในการรับบริการเลย ผมมองว่ายิ่งเป็นลูกค้าประจำก็ต้องถามก่อนครับว่าเขาจะรับไหมครับ วันนี้มี signature แนะนำนะ มีอะไรนะ แบบนี้ก็ว่าไปฮะแล้วไอ้เรื่องการแจ้งให้ทราบราคา เรื่องการแจ้งเพื่อเตือนความปลอดภัย ทำไมบ้านเรามันมีคนที่คิดว่าเรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องใหญ่วะ แล้วมาให้เหตุผลว่าร้านอื่นก็ไม่แจ้งกัน ร้านไหนๆก็ทำกัน เรื่อง common sense ไม่ต้องแจ้งหรอก แต่เวลามันเกิดปัญหา มันเป็นปัญหาของผู้บริโภคไงฮะกรณีไม่แจ้งเตือนมันก็ทำให้นึกถึงดราม่าหนึ่งครับที่เพิ่งเกิดไปเมื่อไม่นานมานี้ครับ ที่มีคนทำเค้กเก่งมากๆครับคุณผู้ฟัง ทำเป็นแก๊สหุงต้มก็ทำได้ ทำเป็นผนังบ้านก็ทำได้ครับ แล้วมันมีอยู่ซีนหนึ่งครับ ที่เธอทำเป็นน้ำยาปรับผ้านุ่ม แล้วก็บีบใส่ปากตัวเองครับ ในโซเชียลมันก็มีคนที่ออกมาเตือนครับ ว่าทำแบบนี้มันอาจทำให้คนหลงเอาไปดื่มก็ได้นะ อย่างน้อยก็ใส่เป็นคำเตือนว่าเป็นวัตถุดิบที่ทำจากเค้กก็ได้ เป็นแค่คอนเทนต์เพื่อแจ้งให้ทุกคนทราบ แล้วมันก็มีฝั่งที่คิดว่าเฮ้ยไม่เห็นจะเป็นไรเลย จะใส่คำเตือนทำไม ทุกคนก็รู้ว่าถังแก๊สมันกินไม่ได้ ไม่มีใครเข้าครัวแล้วหยิบถังแก๊สมาแดกหรอก ถ้าดูคลิปกินถังแก๊ส เห็นคลิปกินน้ำยาปรับผ้านุ่ม ก็ใช้ common sense ทั้งนั้นแหละว่ามันเป็นเค้กเหมือนกัน มันต้องเตือนด้วยเหรอ ที่ประเทศเราเนี่ยจะจับผิดอะไรเรื่องเล็กๆน้อยๆเกินไปหรือเปล่า นี่มันงานศิลปะ พูดถึงเรื่อง common sense ครับคุณผู้ฟัง มันน่าสนใจตรงนี้แหละ คุณผู้ฟังคิดว่าสามัญสำนึกหรือ common sense ของมนุษย์แต่ละคน มันเท่ากันไหมครับ มันมีบทความอันหนึ่งที่น่าสนใจครับของเว็บไซต์ Psychology Today ครับ ชื่อบทความว่า The Problem with Common Sense นำเสนอปัญหานี้ที่ว่า หลายครั้งที่เราเข้าใจว่าทุกคนเข้าใจเนี่ย เราคิดไปเองครับ มีการทดลองหนึ่งครับ ชื่อว่า Sandwich Board Experiment ครับ อยู่ดีๆ นักวิจัยก็ไปที่มหาวิทยาลัยครับ เอาป้ายอันใหญ่มากครับ เขียนคำว่า Eat at Joe แล้วก็ถามผู้เข้าร่วมการทดลองครับ ว่าคุณกล้าแขวนบอร์ดไว้ที่ตัว แล้วเดินไปรอบๆ มหาวิทยาลัยหรือเปล่า ความพีคของมันครับ มีคนที่ตอบด้วย common sense ว่า มึงจะบ้าหรือเปล่า ไม่มีใครเขาแขวนบอร์ดอันใหญ่เดินไปทั่วมหาวิทยาลัยหรอก แล้วก็มีกลุ่มที่ยอมทำแล้วบอกด้วย common sense ว่าทำไมจะแขวนไม่ได้ล่ะ มันก็แค่มุกอารมณ์ขันปกตินี่ ไม่ได้เสียหายอะไร นี่คือความน่าทึ่งของ common sense ครับคุณผู้ฟัง มีคนที่คิดว่าสิ่งที่เราคิดคนส่วนใหญ่ก็น่าจะคิดเหมือนกัน เราเรียกมันว่าปรากฏการณ์ false consensus effect หรืออคติที่คิดว่าคนอื่นก็คิดเหมือนกับเรา มนุษย์เราจะเผลอประเมินว่าคนอื่นๆส่วนใหญ่ครับจะมีความคิดความเชื่อหรือพฤติกรรมคล้ายกับตนเองครับ ทั้งๆที่แต่ละคนมีประสบการณ์ที่แตกต่างกันออกไป ผมเคยนั่งดูไลฟ์น้องไอดอลคนหนึ่งครับ น้องเขาคิดมาตลอดครับว่าครอบครัวส่วนใหญ่เนี่ยพอถึงเวลามื้อเย็นก็จะนั่งกินข้าวพร้อมกันครับ แต่พอน้องไปแลกเปลี่ยนต่างประเทศหรือไปบ้านเพื่อนก็ตกใจว่าเอ้า แต่ละบ้านก็ไม่ได้ทำเหมือนกันนี่ หลายคนก็คิดเอาเองครับว่าทุกคนต้องรู้จักพี่กงยูเขาดังขนาดนี้ เพลงนี้กำลังดังมาก ทุกคนต้องรู้จักเหมือนกันแน่นอน มีมนี้กำลังเล่นกันทั่วประเทศ แต่ถ้าคุณไปถามเพื่อนคุณดูจริงๆครับ บางคนเพิ่งจะเคยได้ยินคำว่า อาจจะยังนะผมอยากให้ประเทศเรามองว่า อย่าไปทำให้เรื่องที่มันต้องแจ้งให้ทราบ หรือเตือนให้รู้ข้อมูลก่อนว่ามันไม่จำเป็นต้องทำครับ อย่าให้มันกลายเป็น norms ครับ พอเราใช้ความคุ้นชินนี้ในชีวิตบ่อยๆครับ อยู่อย่างหลวมๆอยู่อย่างหยวนๆเราก็เลยเห็นความเอียงว่าของประเทศนี้บ่อยมากครับ การใช้ดุลพินิจโดยไม่มีมาตรฐานจนเคยชินนะ เราไม่ควรแปลกใจกับเรื่องที่ไม่ปกติครับ อย่าทำให้เรื่องที่ควรใส่ใจเป็นเรื่องธรรมดาว่าใครๆเขาก็ทำกัน ถ้าคุณมองว่าลูกค้า วี วี ไอ พี ลูกค้าประจำไม่จำเป็นต้องแจ้งให้ทราบว่าจะทำไข่เจียวแบบพิเศษเป็นเรื่องปกติ คุณก็ต้องเปรียบเทียบในทุกมิติของการใช้ชีวิตด้วยนะครับ ถ้าวันหนึ่งคุณไปเติมลมยาง แล้วช่างเปลี่ยนล้อแม็ก แล้วบอกว่าอันนี้สวยกว่า มึงจะโอเคจริงๆเหรอวะ ส่วนกรณีติดป้ายเตือนการเขียนคำประกอบคอนเทนต์ บางครั้งมันก็มองดูว่ามันน่าตลกจริงๆแหละครับทำไมเรื่องแบบนี้มันต้องเตือนกันด้วยวะ อย่างเวลาคุณสั่งเตารีดไฟฟ้ามา หรือเตาไฟฟ้าแล้วไปเจอคำเตือนอะไรที่มันดูไม่ make sense ครับ ใครๆก็รู้เขียนตรงเตาว่ามันร้อนไง ห้ามจับตรงเตารีดเพราะว่ามันร้อนไง หรือไปเจอข่าวต่างประเทศที่มีการฟ้องกันจริงๆครับ แล้วคุณดูว่า เอ๊ะทำไมมันเป็นเรื่องอีหยังวะขนาดนี้ ที่ฟลอริดาครับ มีกรณีเด็กสั่งชุด Happy Meal ครับ แล้วนักเก็ตหล่นใส่ขาเด็กผู้หญิงครับ ลวกจนเป็นแผลครับ แม่ของเด็กก็ฟ้องแมคโดนัลด์ครับ ว่าละเลยความปลอดภัยครับ ไม่เขียนคำเตือนไว้ที่กล่องอาหารว่ามันร้อน สุดท้ายชนะคดีครับได้เงินชดเชยแปดแสนเหรียญนะ หรือจะเป็นกรณีอาจุมมาที่อเมริกาครับทำกาแฟร้อนหกครับฟ้องเพราะไม่เตือนที่แก้วว่ามันร้อนก็ชนะคดีได้เงินสองล้านเจ็ดแสนเหรียญครับ คุณผู้ฟังหลายท่านก็คงคิดว่าเอ้ยมันเกินไปหรือเปล่าวะคือมันเป็นอะไรที่คิดว่า common sense ของผู้บริโภคควรจะทราบด้วยตัวเองสิว่ามันร้อนเกินไปหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจครับคุณผู้ฟัง แต่สิ่งที่เกิดขึ้นมาใหม่เราเรียกว่าบรรทัดฐานครับคือมันเป็นการกระตุ้นให้ผู้ผลิตสินค้าผู้ให้บริการครับต้องระวังเรื่องพื้นฐานแล้วก็ยกระดับคุณภาพของตัวเองให้ดีขึ้นตลอดเวลาบรรทัดฐานเหล่านี้ครับมันเกิดขึ้นมาใหม่ทุกครั้งที่ผู้บริโภคเรียกร้องสิทธิของตัวเองนะกรณีการเขียนคำเตือนเค้กน้ำยาปรับผ้านุ่มก็เช่นกันครับ กฎหมายคุ้มครองสิทธิผู้บริโภคทั้งกลุ่มคนที่รู้และกลุ่มที่ไม่รู้ไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่หรือเด็กก็ตามการแจ้งราคาให้ทราบก่อนกฎหมายก็คุ้มครองทั้งลูกค้าประจำและลูกค้าที่ไม่เคยกินเท่าๆกันครับแล้วคุณผู้ฟังลองกลับมาดูครับในประเทศเราครับว่าสิทธิผู้บริโภคของเราอยู่ในระดับไหนไอ้ที่บอกว่าไม่จำเป็นต้องเตือนอะไรเนี่ยคุณกำลังอยู่ในประเทศที่มีช่องในโซเชียลคนตามเป็นหมื่นครับแนะนำให้กินบอแลกเพราะกินแล้วหินปูนในร่างกายจะหลุดออกมา ความพีคก็คือมีคนไปเมนว่าลองกินตามมาหลายเดือนแล้วค่ะดีขึ้นตามลำดับ แล้วก็มีเม้นมาเสริมว่าหาซื้อที่ไหนคะ เรากำลังอยู่ในประเทศที่ลงโซเชียลว่าลูกแพ้ทุเรียนแล้วแชร์ประสบการณ์ว่าให้ลูกกินต่อจนกว่าจะชนะ ก็มีคนมาคอมเมนต์เห็นด้วยว่า นี่ผมก็แพ้อาหารทะเลเหมือนกันครับฝืนเหมือนกันจนกินได้แล้วแต่บางครั้งก็คอบวมตาบวมเหมือนกัน คุณผู้ฟังเราอยู่ในประเทศที่คนถูกไฟดูดและให้ไปนอนบนสังกะสีอยู่ครับ ไอชิบหายนี่คนหรือ power bank วางแล้วมึงจะเป็น wireless charger เหรอ คือเราจะไม่เอะหน่อยเหรอครับว่าทำไมเราถึงอยู่ในประเทศที่แดกข้าวเจอแมงสาบแล้วบอกว่าดวงไม่ดี ประเทศที่สั่งของออนไลน์เจอของไม่ตรงปกซื้อสินค้าไอทีเล่นไม่กี่วันแล้วก็เจ๊งแล้วมีคนไปแนะนำว่าอย่าไปเคลมเลยเสียเวลา ประเทศที่ขายผลไม้แล้วยังใช้วิธีเขียนมุมเล็กๆว่าครึ่งกิโลเงี้ย ผมมองว่าเราอยู่กับเรื่องเหล่านี้ครับบนประเทศนี้ยาวนานพอสมควรแล้วครับจนมีบางคนที่ normalize แบบว่ามันเป็นเรื่องปกติทั้งๆที่มันไม่ปกติความพีคก็คือกรณีไข่เจียวปูเนี่ยครับคนที่มองว่ามันปกติหลายคนเป็นกลุ่มคนที่มีฐานะเป็นคนที่มีเสียงดังในประเทศของเราครับ ชุดความคิดที่มองว่าผู้บริโภครับผิดชอบตัวเองโดนเอาเปรียบช่างมันดวงไม่ดีส่วนตัวผมมองว่ามันเป็นการสร้างระบบนิเวศที่เอื้อให้คนเอาเปรียบมารวมตัวกันในนี้หรือเปล่าวะ แล้วผมก็บังเอิญไปเจอโพสต์ของอาจารย์ประวินครับที่พูดประเด็นไข่เจียวในมุมที่ว่าเรากำลังใช้พลังไปเถียงเรื่องเล็กๆในขณะที่เรื่องใหญ่โดนกัดกินแต่เงียบสนิทเหมือนคนไทยโกรธง่ายกับเรื่องที่จับต้องได้แต่เงียบในเรื่องที่เป็นแบบ ควรจะโกรธจริงๆครับอย่างเรื่องการเมืองที่เอาเปรียบทรัพยากรที่ถูกผูกขาดเงี้ยผมไม่ได้เห็นต่างจากอาจารย์ประวินครับแต่นำเสนอเพิ่มเติมตรงที่มันแอบมีการทับซ้อนกันเรื่องชุดความคิดมุมมองสิทธิของคนในบ้านเรานี่แหละกรณีเรื่องไข่เจียวคนที่เสียงดังมากๆยังแสดงมุมมองที่ผิดประเด็นหรือดูสวนทางกับคนในประเทศได้ขนาดนี้เลยครับมันก็เป็นเรื่องที่น่ากังวลจริงๆนั่นแหละ แล้วคุณผู้ฟังคิดเห็นยังไงบ้างครับกับเรื่องนี้ ถ้าท่านใดชอบรายการจิตวิทยาแนวกวนตีนกวนตีนครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม subscribe กันได้ครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ